วาเลนไทน์นี้ถ้าเป็นแฟนเหงาแนะนำแฟนๆหน่อยค่ะ
ถ้าแฟนๆเหงาเหรอครับก็
ยากครับ รายละเอียดมันเยอะมาก
มานั่งคุยกันก็ได้ครับ
แล้วก็ ไปอัดกับไปเล่นสดอะด้วยกันไปเลย
<laughs> เปิดไลฟ์แล้วกัน
ใช่เพราะว่าเพราะงั้นเราก็ต้อง
<laughs> เปิดไลฟ์ คอนเทนต์นี้ดีกว่าเปิดไลฟ์สำหรับคนเหงา เข้ามาจอยกัน เข้ามาจอยนั่งคุยกัน
จริงๆก็เรื่องร้องนี่แหละเพราะว่า
ใครเหงาใครไม่มีแฟนหรือว่าใครมีแฟนแล้วก็ชวนแฟนมาดูกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นอ่ะพอต้องร้องจริงๆอ่ะ
ยังไม่แน่ใจเลยครับไม่รู้จำตารางไม่ได้
ใช่
<laughs> โมเมนต์วาเลนไทน์ที่ประทับใจเหรอครับ
ดีใจครับ
เอ๊ะ
สักเพลงหนึ่งในชีวิตที่
ได้อยู่กับคนที่รักแล้วกันครับ
ร้องเพลงออกมาให้คนฟังดีใจมาก
ก็มีทั้งหลายปีด้วย <laughs> ปีนี้ไม่น่า
ก็ชอบ ชอบ
<laughs> ใช่วันนี้ก็อยู่กับแฟนๆไงครับผม
แบบ กล้าทำ ใช่ ดีครับก็บอกว่าเพลงเพราะ
สถานที่โรแมนติกสำหรับออกเดทเหรอครับผม
ก็เราก็ทำเพลงในแบบที่เราอยากทำ
rooftop ไหม เป็น rooftop
ไม่ได้แบบว่า ต้อง
ที่บ้านก็โรแมนติกเหมือนกัน
เป็น
นอนดูช่องวันด้วยกัน
ทำเพลงที่ผมอยากทำออกมาแล้วก็แบบถ้าคนชอบก็
วาเลนไทน์นี้ถ้าไม่ใช่ดอกกุหลาบจะเป็นดอกอะไรดีคะ
ถ้าไม่ใช่ดอกกุหลาบเหรอครับ เยอะนะดอกไม้หลายๆดอกดอกไม้ <laughs> เน้อทำไมดอกไม้ ดอกไม้หลายๆดอกที่แทนเรื่องความรักก็มีเยอะมากๆเลยครับผม
เรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราอยากจะให้มันเพราะฉะนั้นเราควรเยียวยากับมัน
ก็เอาจริงๆผมอะ นอกจากดอกกุหลาบแล้วเนี่ย
ถ้ามันอาจจะบังเอิญก็อาจจะ
ชอบดอก forget me not อย่าลืมฉัน ชอบดอกลิลลี่ก็ชอบดอกเดซี่ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดอ่ะสามารถฟังได้แล้วทาง7ทางนะครับ YouTube 7ทาง
ท้ายแล้วอวยพรให้กับคนมีแฟนให้คนมีคู่แล้วก็คนไม่มีคู่หน่อยค่ะ
ก็ยินดีกับคนมีคู่นะครับผมขอให้ได้ใช้เวลาที่มีความสุขกับคนมีคู่ ถ้าไม่ได้ใช้เวลาก็สมัยนี้มีวิดีโอคอลแล้วครับผม <laughs> คุยกันได้ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีคู่ก็ขอให้สมหวังไว้ ขอให้สมหวังไวๆหรือว่าเราก็ใช้เงินของเราเนี่ยแบบสบายๆ <laughs> ใช้คนเดียวก็สบายดีเหมือนกันครับผม ขอบคุณครับ